สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันสองเรื่องนะคะ เกี่ยวกับการทำงานในพื้นที่เอ่อชายแดน พื้นที่ทุรกันดารของไทยเรานี่แหละค่ะ
ครับผม
เรื่องแรกเนี่ยเป็นเรื่องของกองทัพบกที่ใช้หล่อหรือว่าสัตว์บรรทุกต่างๆ ในการส่งกำลังบำรุง
ครับ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือหน่วยที่เราอาจจะคุ้นชื่อกันทหารพรานค่ะ หรือนักรบเสื้อดำ
ใช่ครับ ซึ่งก็มีบทบาทมีประวัติที่น่าสนใจมากครับ
ข้อมูลของเราวันนี้ก็มาจากเอ่อมีทั้งคลิปวิดีโอของกองทัพบกเองเลยนะคะ แล้วก็มีบทความจากวิกิพีเดียด้วยค่ะ
ครับ เราก็จะมาดูกันว่าวิธีการทำงานกลยุทธ์ แล้วก็ความสำคัญของทั้งสองส่วนนี้เนี่ยมันส่งผลต่อการป้องกันประเทศ ความมั่นคงโดยรวมยังไงบ้าง
งั้นเราเริ่มเรื่องแรกกันเลยนะคะ เรื่องการใช้หล่อส่งกำลังบำรุง คือดูจากคลิปแล้วเนี่ย มันไม่ใช่แค่แบบแก้ปัญหาเฉพาะหน้าหรือเปล่าคะ ดูเหมือนเป็นยุทธศาสตร์เลย
ใช่ครับ มันคือยุทธศาสตร์เลย คือหัวใจสำคัญเนี่ยก็คือการเพิ่มขีดความสามารถในการส่งเสบียง ส่งของเข้าไปในพื้นที่ที่มันทุรกันดารมากๆครับ
อ๋อ ค่ะ
ที่แบบว่ารถยนต์หรือแม้แต่รถขับสี่เนี่ยบางทีก็เข้าไม่ถึง
อืม
ลองนึกภาพหน่วยที่ต้องเดินลาดตระเวนไกลๆในป่าในเขา การใช้หล่อที่ฝึกมาดีๆเนี่ยเอ่อมันช่วยลดภาระของทหารได้เยอะมากๆ
ค่ะ
ทำให้เขาปฏิบัติงานได้นานขึ้น ลาดตระเวนได้พื้นที่กว้างขึ้นด้วยครับ
แสดงว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องขนของนะคะ แต่คือมันช่วยเรื่องประสิทธิภาพความปลอดภัยของกำลังพลโดยตรงเลย
ถูกต้องครับ
แล้วที่น่าสนใจคือ สัตว์พวกนี้ก็ต้องฝึกมาเป็นพิเศษด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ ต้องฝึกให้คุ้นเคยกับสภาพพื้นที่ เข้าใจภารกิจ คือเป็นการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้มันคุ้มค่าที่สุดครับ
ค่ะ
เพื่อให้กองทัพทำงานป้องกันชายแดน ดูแลประชาชนในพื้นที่ห่างไกลได้ดีขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ
ทีนี้พอพูดถึงการส่งกำลังบำรุงในพื้นที่ยากลำบาก ซึ่งมันสำคัญกับหน่วยลาดตระเวนชายแดนมากๆเนี่ยนะคะ มันก็น่าจะเชื่อมโยงไปถึงเอ่อคนที่ทำงานในพื้นที่นั้นโดยตรง
ครับผม
ก็คือทหารพรานที่เราพูดถึงเมื่อกี้นี้ใช่ไหมคะ ตัวย่อทอพอที่เราเห็นกัน
ใช่เลยครับ ทหารพรานหรือทอพอเนี่ยเป็นกำลังกึ่งทหารราบเบา
กึ่งทหารราบเบาหมายถึงยังไงคะ
คำว่ากึ่งทหารราบเบาก็คือไม่ใช่ทหารประจำการแบบเต็มตัวนะครับ แต่ว่ามีการฝึกการปฏิบัติงานคล้ายทหารราบ เน้นความคล่องตัวสูง
อ๋อค่ะ
บทบาทหลักๆ เลยก็คือลาดตระเวนตามแนวชายแดน ทำงานร่วมกับตชดแต่ว่าจะเน้นเรื่องการรบมากกว่า
อืม ประวัติความเป็นมาก็น่าสนใจนะคะ เห็นว่าตั้งขึ้นมาในยุคพลเอกชวลิตยงใจยุทธเลย
ถูกต้องครับ ตั้งเมื่อ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด แนวคิดตอนนั้นคือเอ่อสู้กับคอมมิวนิสต์
ค่ะ
ก็เลยใช้อาสาสมัครจากคนในพื้นที่ที่เขารู้จักพื้นที่ดี และรับผลกระทบอยู่แล้วเอามาฝึก ฝึกเข้มเลยนะ สี่สิบห้า วัน แล้วก็ส่งกลับไปทำงาน
โห ฝึก สี่สิบห้า วัน
ครับ ซึ่งก็ถือว่าได้ผลดีมากในการต่อต้านผอคอคอในยุคนั้น แล้วก็มีส่วนร่วมในปฏิบัติการสำคัญอื่น ๆ ด้วย อย่างเช่น ตอนปะทะแถวปราสาทพระวิหารช่วงปี ห้าหนึ่ง ห้าสอง ครับ
แต่เหมือนช่วงแรก ๆ ก็มีประเด็นที่เอ่อสังคมก็พูดถึงเหมือนกันนะคะ เรื่องภาพลักษณ์เรื่องการคัดคน หรือมีข้อกล่าวหาเรื่องการใช้อำนาจอะไรแบบนี้
ใช่ครับ ก็มีข้อวิจารณ์อยู่บ้างในช่วงแรก ๆ เรื่องการรับคนที่มีประวัติหรือปัญหาการใช้อำนาจเกินขอบเขตไปบ้าง
ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้ก็ทำให้มีการปฏิรูปหลายครั้งนะครับ ตั้งแต่ประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เป็นต้นมา พยายามยกระดับมาตรฐานคัดกรองคนให้เป็นมืออาชีพมากขึ้น
อืม
แต่ก็ยอมรับว่าก็ยังมีข้อสงสัยที่เอ่อถูกเชื่อมโยงไปถึงอดีตทหารพรานในเหตุการณ์ที่เรียกว่าชายชุดดำตอนปี ห้าสาม
อ๋อ ค่ะ
แต่ตรงนี้ก็ต้องย้ำว่ามันไม่มีหลักฐานอะไรมายืนยันชัดเจนนะครับ
ค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังมีหน่วยเฉพาะกิจ แปดสิบ อีกหน่วยหนึ่งช่วงปี ยี่สิบสองถึงสามสิบเอ็ด ที่ดูแลเรื่องผู้อพยพกัมพูชา อันนี้ก็เคยมีข้อกล่าวหาด้านสิทธิมนุษยชนเหมือนกัน ก่อนที่จะถูกยุบไปครับ
แล้วปัจจุบันล่ะคะ โครงสร้างภารกิจหลักๆ ของทหารพรานตอนนี้เป็นยังไงบ้าง โดยเฉพาะที่ชายแดนใต้ที่ดูเหมือนจะมีบทบาทเยอะมาก
ปัจจุบันเนี่ยมี ยี่สิบสอง กรมทหารพรานทั่วประเทศเลยครับ รวมทั้งมีหน่วยทหารพรานหญิงด้วย สิบสอง หมวด
อ๋อ มีหน่วยผู้หญิงด้วย
ใช่ครับ ภารกิจหลักๆ ก็ยังเป็นการป้องกันชายแดนนะครับ ในพื้นที่ทพหนึ่งทพสาม แต่บทบาทที่สำคัญมากๆ ตอนนี้เลยก็คือการรักษาความมั่นคงในจังหวัดชายแดนภาคใต้
ค่ะ
ซึ่งตรงนั้นมีถึง สิบสอง กลุ่มแล้วก็ เก้า หมวดหิน คือเข้าไปทำหน้าที่เอ่อทดแทนกำลังฐานหลักหลายกองพันเลย หลังเหตุการณ์ปล้นปืนปี สี่เจ็ด
อืม เข้าไปเสริมกำลังหลักเลย
ครับ การใช้กำลังที่คุ้นเคยพื้นที่ปฏิบัติงานแบบกึ่งทหาร มันก็มีความคล่องตัว อันนี้เป็นข้อดี แต่ก็แน่นอนว่ามันก็ยังมีความท้าทายเรื่องการควบคุมดูแลอยู่บ้าง ตามที่เคยมีข้อกังวลมาในอดีตนั่นแหละครับ
แล้วเรื่องอาวุธล่ะคะ เห็นว่าใช้หลากหลายมากเลยตั้งแต่ เอช เค สามสิบสาม ที่เราคุ้นๆกัน ปยสิบเอ็ด เอ็ม สิบหก เอ็ม สี่ จนไปถึง เอ เค หนึ่งศูนย์สี่ ที่ใช้ในภาคใต้ด้วยเหรอคะ
ครับผม ความหลากหลายของอาวุธนี่ก็สะท้อนภารกิจที่ต่างกันไปนะครับ เอช เค สามสิบสาม หรือปยสิบเอ็ด เนี่ยก็เป็นปืนมาตรฐานรุ่นเก่าหน่อย
ค่ะ
เอ็ม สิบหก เอ็ม สี่ อันนี้ก็ใช้กันทั่วไป ส่วน เอ เค หนึ่งศูนย์สี่ ที่เป็นปืนตระกูลรัสเซียเนี่ยเอ่อการนำมาใช้ในภาคใต้อาจจะอาจจะเพราะว่ามันทนทานกับสภาพแวดล้อมที่นั่น
อ๋อ
หรืออาจจะมีเหตุผลทางยุทธการอื่น ๆ ด้วยครับ
สรุปแล้ววันนี้เราก็ได้เห็นภาพ สอง ด้านที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ ด้านหนึ่งก็คือการปรับใช้ทรัพยากรอย่างหล่อ มาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในภารกิจที่มันยากลำบากทางภูมิศาสตร์จริง ๆ
ครับ
กับอีกด้านหนึ่งก็คือบทบาทที่ค่อนข้างซับซ้อน แล้วก็ประวัติศาสตร์ที่ยาวนานของทหารพราน ตั้งแต่ยุคสงครามเย็น ผ่านข้อถกเถียงข้อวิจารณ์ต่างๆมาจนถึงภารกิจที่สำคัญมากๆในปัจจุบันโดยเฉพาะที่ชายแดนใต้
ครับผม ใช่ครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็นำไปสู่คำถามที่น่าคิดต่อนะครับว่าเอ่อเมื่อเรามองทั้งบทบาทที่หลากหลาย ภารกิจที่สำคัญ แล้วก็รวมถึงประวัติศาสตร์ข้อโต้เถียงต่างๆ ที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
การรับรู้ความเข้าใจของสังคมเราที่มีต่อหน่วยงานอย่างทหารพรานเนี่ย มันอาจจะมีผลต่อประสิทธิภาพการทำงานของเขา แล้วก็การยอมรับในโครงสร้างความมั่นคงของประเทศในระยะยาวได้ยังไงบ้าง อันนี้น่าคิดต่อ